Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map แนวต่อสู้กันนะครับ ที่ผมพูดถึง map แนวต่อสู้เนี่ย ทุกคนก็คงจะนึกถึงพวกพาตาไคหรือว่า Project Beatdown Mighty Combat Mighty Omega อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า ไม่ใช่นะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Baki The Blockler นะครับ Blocker เชี่ยอะไรเนี่ย ก็ตามชื่อ map มันนะครับไอ map นี้เนี่ย มันก็จะเป็น map ที่ เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องบากินั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครไม่เคยดูก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ ก็มันก็เป็นอนิเมะที่ค่อนข้าง สนุกดีนะครับ เออ สนุกสนุกครับ มันคล้ายๆเคนกันอาชูล่าครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยดู เออก็ถ้าเกิดใครไม่เคยดูเคนกันอาชูล่าเองนะก็ไปหาดูกันได้นะ แต่ก็ ไม่น่ามีใครไม่เคยดูหรอกมั้งครับ ใน Netflix ก็มีให้ดูนะทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันได้ แล้วก็เป้าหมายในการเล่นแบบนี้เนี่ยก็มีอยู่นะครับก็คือ คุณต้องแข็งแกร่งที่สุดในเกมนะครับซึ่งไอ้ map นี้เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ผมพูดเนี่ย มันจะเป็นแบบไปทางแนวสู้กับ NPC มากกว่าสู้กับคนนะครับเพราะว่าอะไรน่ะเหรอ มันไม่มีคนอื่นให้คุณสู้ด้วยยังไงล่ะ ไอ้ map นี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นนะแต่ว่า นั่นแหละก็น่าจะเป็นจุดประสงค์ของเกมมันนั่นแหละครับ คนมันไม่ค่อยรู้จัก map นี้นะ แต่ว่าไอ้ map นี้เนี่ย มันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับส่วนมากเนี่ยเราก็ไปสู้กับ NPC นั่นแหละ เออ ไปฆ่า NPC นะครับแล้วก็ขโมยสไตล์ของไอ้คนที่เราจัดการไปเนี่ยเอามาใช้เองนะครับเป็นไง ฟังดูโคตรน่าเล่นเลยใช่ไหมครับ ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะ เข้ามาแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเมกุมินเกมมิ่งกันอีกแล้วนะทุกคน อย่างที่เห็นนะครับ อะไรเนี่ย NPC <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยมันต่อย NPC แล้วได้เงินนะครับนี่แล้ว เออ มีรถด้วยอะไรเนี่ย เอ้ย <laughs> NPC เดินข้ามถนนแล้วรถชนตาย อุ้ย กูกระโดดหลบแล้วนะเอ้ย ไหนว่าดูสำรวจเมืองกันดีกว่าครับทุกคนว่าในเมืองนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เอ้ยนี่อะไรเนี่ย เข้ายิมเหรอ มีให้ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ โอ้โห น้ำหนัก160 กิโล เอ้ยนี่มันส่วนสูง น้ำหนักอยู่ข้างล่าง น้ำหนัก105กิโลนะ ส่วนสูง160แม่งวัดให้เราได้ด้วยเหรอเนี่ย สุดยอด ก็วันนี้เนี่ยที่ผมมาเล่นแบบนี้เนี่ย ผมมีเป้าหมายอยู่นะ ผมจะเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้นะ แล้วก็การที่เราจะบรรลุเป้าหมายนั้นได้เนี่ย เราต้องจัดการบอสทุกตัวในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่ฆ่าบอสทีละตัวให้ดูเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยลูกผู้ชายตัวจริงนะ ผมคือยูจิโร่ฮันมานั่นเอง
Hello.
เอ้ยเป้าหมายแรกเราโผล่มาแล้วทุกคน ไอ้นี่มันใครวะจำชื่อไม่ได้ ต่อยแม่งเลย เอ้ย Father of the Yakuza คาโอรุเอ้ยคาโอรุอะไรไม่รู้อ่านไม่จบ เยี่ยมเลยเนี่ย แล้วดูท่าเดินมัน โอ้ มันเบ่งแก้ม เอ้ยไอ้ดูมันกระโดดดิเฮ้ยมันจะเป็นแชมป์นักกระโดดเหรอ อืมอืม อืม <laughs> เฮ้ยนี่แล้ว เป้าหมายแรกล้มลงไปนอนกับพื้น อ่ะตอนนี้เราก็จัดการหัวหน้ายากุซ่าไปได้แล้วนะเป็นไงผมโคตรโหดเลยเนี่ยแหละ ก้าวแรกแห่งการเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แล้วก็ได้ข่าวว่าแถวนี้เนี่ยมันมีโรงพยาบาลนะครับไหนวะ โรงพยาบาลตรงนั้นแน่เลยเออผมจำได้แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีโรงพยาบาลอยู่นะทุกคน แล้วก็เจ้าของโรงพยาบาลแม่งเป็นจำไม่ผิดในเรื่องมันเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ เออมันเป็นผู้ชายแหละมันแค่ผมยาวนะไหนต่อยแม่ง <laughs> ไอ้เกมนี้มันต่อยมันทุกตัวได้เลยเหรอวะเนี่ย คุเรฮะชิโนกิ เอ้ย เว้ย อืม อืม อืมอุ้ยผมแม่งเตะแรงว่ะเฮ้ย เตะแรงนะเหรอ อืม แม้แต่พยาบาลในเกมนี้ก็แข็งแกร่ง เป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้อง เป้าหมายตัวที่สองโดนผมน็อกไปแล้วนะถอยไป ไอตัวประกอบ ไหนเราไปหาเป้าหมายตัวที่สามของเราเลยนะครับไอตัวที่สามเนี่ยจะอยู่ใน park นี้นะทุกคน อืม เอ้ยมันไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะมันไปลาพักร้อนอ่ะ เอ้ยหาไม่เจอปกติอยู่ในนี้ไม่ใช่ครับมันต้องเดินวนอยู่แถวนี้แหละผมว่า เดี๋ยวผมเดินหาเขาก่อนนะครับนี่ไง ชายผู้ที่แข็งแกร่งไอ้นี่มันยึดครองสวนสาธารณะได้แล้วเหรอวะฮะไม่มีใครเลยเนี่ยเอ้ย <laughs> ทำไมทรงผมแม่งโก้จังวะเออ เก่งนะเหรอ ลูกคนแรกของยูจิโร่แฮมเมอร์ แจ็คโก้แฮมเมอร์เชี่ยอะไรเนี่ย แจ็คโก้เหรอ เอ้ย แจ็คโก้ โหหลอดเลือดแม่งโคตรเยอะเลยนี่หว่า เฮ้ยแม่งบล็อกด้วย บล็อกเหรอ บล็อกเหรอ หลอดเลือดแม่งอย่างยาวอ่ะ อุ้ยอย่าให้มันต่อยเราโดนเชียว อุ้ยโดนแล้วหมัดหนึ่ง ตายดิตายสักทีเถอะ หลอดเลือดแม่งเยอะจังวะเฮ้ยแจ็คโคแฮมเมอร์วันนี้คือวันตายของเจ้า เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อีกหมัดเดียว โอ้โหดูมันต่อยผม แลกหมัดโดนมันต่อยหมัดเดียวกูเกือบตายก็ต่อยมึงตั้งนานไอ้แจ็ค มัน damage โคตรแรงอ่ะ เป็นไงครับทุกคน มาถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นได้แล้วนะว่า ผมน่ะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมถึงกับจัดการแจ็คโคแฮมเมอร์ได้เลยนะเฮ้ยแล้วมันออกยังไงเนี่ย ออกได้แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นแค่3คนแรกนะครับยังไม่พอเราต้องไปต่ออีกนะครับอีกคนนึงเนี่ย ฆ่าลูกคนที่1ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ฆ่าเนี่ยเราแค่จัดการได้นะครับ เราไปหาลูกคนที่2ของแฮมเมอร์คุงกันดีกว่าครับก็ลูกคนที่2เนี่ยก็น่าจะเป็นบากินะครับเอ้ยนี่มันเกิดใหม่ละ เกิดใหม่เร็วจริงๆเลยนะนี่ไง บากิเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ กดตัว R เพื่อเปิดประตูเข้าไปแต่มันไม่ได้เปิดมันว้ากูเข้ามา เอ้ย มาแล้วนะครับนี่อะไรเนี่ย บอล เกมนี้เราสามารถกดถือของได้นะครับกดตัว E นี่อย่างนี้แล้วก็เอาไปฟาดหน้าชาวบ้านนะครับ นี่อะไรเนี่ย มากินายทำอะไรอยู่วะเพื่อนเอ้ย กดคุยนะครับ จัดให้เอาบอลฟาดหน้าให้นี่แล้ว เอ้ย มากิแฮมเมอร์ลูกคนที่2ของยูจิโร่แฮมเมอร์ทำไมต้องแฮมเมอร์วะ โอ้บอลฟาดหน้าเฮ้ยมันเร็วจังวะ เร็วนักเหรอ นี่ไงเราไอ้ตัวนี้เลือดน้อยว่ะเลือดน้อยกว่าแจ็คโคนะครับแจ็คโคแม่งเลือดโคตรเยอะ เฮ้ยแต่แม่งเร็วอ่ะ เร็วไอ้ รอบนี้เอาอาวุธไปด้วย เรากลับมาแล้วบากิคุง
変態。
นายพร้อมหรือเปล่า นี่แล้วเอ้า เมื่อกี้ว่าวเอ้ยทำไมตบไม่โดน นายเล่นแฮกเหรอบากิคุง มาเอ้ย อย่ารีบดิเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ งอน ถือถังขยะเนี่ยแหละ hitbox ใหญ่ขึ้น ตายตายเอ้ย เอ้ยมันต่อยแรงจังวะ แรงหมัดกันไปเลย แต่สู้จันไม่ได้หรอกบากิคุงตายแล้วมึงยังต่อยอากาศอยู่อีกมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยบากิมันชักกระตุกใครก็ได้ช่วยด้วย ว้าวนายแข็งแกร่งจริงๆเลยมึงหยุดต่อยได้แล้ว เมื่อกี้นี่เป็นการต่อสู้ที่สุดยอดมาก ใช่แต่นั่นก็ทำให้ฉันเห็นว่าฉันอาจต้องฝึกมากกว่านี้เพื่อที่จะแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ไปจัดการในคนคนนั้น
Okay.
เป็นไงครับเราเดินเนื้อเรื่องได้เร็วมากเลยใช่ไหมฮะ <laughs> นี่แหละเกมเนื้อเรื่องที่แท้จริงเป็นไงล่ะ เดี๋ยวผมไปรักษาก่อนนะครับเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ศัตรูตัวต่อไปของเราแข็งแกร่งนะทุกคน เอาล่ะแล้วก็ไปที่ตัวต่อไปกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็ เริ่มเก่งแล้วเพราะว่าแม่งเลือดเยอะนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นใครวะ เข้าไปเลยนะในคาราเต้คนสอนคาราเต้นะครับนี่มันชื่ออะไรวะลืมต่อยแม่งเลย ดอปโปโอโรจิชื่อดอปโปนะครับ อุ้ยดอปโปโอ้โหดู damage ดอปโปจะสู้บากิได้ไงฮะ โอ้เลือดกู ใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้เมกุมิน โอ้ย จะกลับมาล้างตา
A few moments later.
คนเมื่อกี้เขาตายไปแล้วนะสมควรละ เข้ามาก่อกวนการต่อสู้ของลูกผู้ชายได้ยังไง ถ้าคิดว่าคาราเต้สู้กับไม้โง่ๆได้ก็เข้ามาครับ เป็นไงล่ะรู้สึกว่าคาราเต้ที่เจ้าเรียนมานะสูเปล่าหรือเปล่าล่ะทำไมมันกระโดดอย่างนั้นน่ะเฮ้ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคาราเต้ก็ไม่สู้ไม้หน้าสาม งอน <laughs> ก็ง่ายๆนี่หว่าโอ้ได้เงินอย่างเยอะ ขอบคุณสำหรับเงิน นะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นบอสตัวรองสุดท้ายของแมปนี้นะครับเราเกือบจะกำจัดบอสได้ทั้งหมดแล้วนี่อะไรเนี่ยกดคุยกับน้ำได้บลับบลับวอต
Hello, how are you? I am under the water.
ดูเหมือนว่าฉันสามารถตกปลาตรงนี้ได้ตกทำไมวะ เออลองตกดิ เออกดได้ทันทีไหนเราตกปลาเราได้อะไรครับ เออ เอ้ยได้เงินได้โอ้โห มันได้น้อยนี่หว่ากูนึกว่าจะได้เยอะ เอาละเมื่อกี้เราก็เสียเวลาไปกับไอการตกปลาโง่ๆนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันตกแล้วมันมีโอกาสได้ของดีหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เราก็มาถึงไคลแม็กซ์แล้วนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยกำลังดุเดือดเลย เดือดมากครับ เล่น10 นาทีจบ เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะ อาจจะมีคนไม่รู้นะว่าบอสตัวนี้เนี่ย มันอยู่ในถังขยะนะครับ เตะเดี๋ยวนะนี่ไงล่ะมาแล้ว ยูจิโร่แฮมเมอร์นายไปทำอะไรในถังขยะ เอ้ย เอ้ยนี่มันถือถังขยะด้วย มันมีสไตล์เดียวกับเรา โอ้โหดู แม่งมีเลือดถึงหลอดสีดำเฮลโหล ยูจิโร่แฮมเมอร์เหรอ เออ <laughs> ใจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใช่ไหม ถ้าเราชนะมันได้แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
เรื่องง่ายๆแค่นี้ นู่นนู่นนู่น ผมนี่แหละโจ๊กคิง เอ้ยมันเปลี่ยนสไตล์ตามผมแล้วเนี่ย ก็ไอยูจิโร่เนี่ยมันจะมีทุกสไตล์เลยนะ มันก๊อปสไตล์ทุกคนได้ แม่งอัจฉริยะนะครับไอยูจิโร่เนี่ย อย่าให้มันเตะโดนแล้วกันมีตายอะผมบอกเลย อุ้ยเกือบ เลือดเยอะนะเหรอ แม่งบล็อกเก่งด้วยนะ บล็อกเหรอ ตายสักทีดิ เอ้ยเลือดมันจะหมดแล้ว เอ้ย ยูจิโร่ มันไปอยู่ทำไมในถังขยะฮะ สงสัยลงไปหาอะไรกินนะครับ ก็อาจจะหิวก็ได้ แบบเข้าร้านแล้วไม่มีใครให้ของกินอะไรประมาณนี้นะ ตายแล้วมันจะตายแล้ว เย้โอ้โหเงินโคตรเยอะ ใจผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้วนะ <laughs> ตื้อตื้อ น่าสมเพชว่ะ นี่เหรอแข็งแกร่งต่อยผมไม่โดนทั้งหมัดเลยอ่ะ โอ้ อ่อนแอจริงๆเลย ก็ได้เงินมาแล้วเอาไปกินสเต็กดีกว่าครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยกินซูชิแล้วได้อะไรนะครับ กินซูชิแล้วเราสามารถเลือดเยอะขึ้นนะ ก็อย่างที่เห็นเลือดผมเนี่ย มันมี1หลอดกับเพิ่มมาอีกนะ ผมกินซูชิ ต้องเป็นซูชิอันนี้นะ มันจะให้เลือดโคตรเยอะ อันเนี้ย สเต็ก 20,000 เนี่ย ซื้อมาเลย ผมรวยว่ะ เซอร์ อะไร อยากได้สเต็กครับ ไหนอะเขาบอกให้เรานั่งรอใช่ไหมครับโอเค เอ้ยสเต็กมาแล้ว สั่งได้เร็วทันใจจริงๆเลยมึงเอาของเก่ามาให้กูกินปะเนี่ย ทำไมไม่เอาของสดมาเออโอ้ยเงินหมดแล้ว ผมกินสเต็กไปหมดเลยนะครับเงิน60,000เนี่ยเป็นไง ทุกคนก็สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับเอาเงินทั้งหมดไปกินสเต็กนะเพื่อให้เราแบบร่างกายแข็งแกร่งขึ้นไง ดูดิตอนนี้เลือดผมเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับมีหนึ่งหลอดครึ่ง เลือดจะเท่าไอ้บอสโง่ๆตัวนั้นแล้วนะครับ แล้วดูเลือดบอสตัวอื่นแม่งล่อไปหลอดดำเลยยูจิโร่เนี่ยโอ้โหก็เป็นไงบ้างครับทุกคนนั่นก็เป็นบอสทั้งหมดในเมืองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้มันจะมีบอสในทัวร์นาเมนต์อีกนะแต่ว่า มันเยอะอะครับผมก็เลย เล่นให้ดูแค่นี้พอก็แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้แบบนี้มันก็ไม่มีใครเล่นหรอกนะแต่เราเนี่ยสามารถเล่นฆ่าเวลาได้นะอย่างที่เห็น ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีเล่นแบบเจาะลึกเลยเนี่ยสามารถเข้า Discord มาถามผมได้นะไม่ก็ถามอยู่เอาไว้ใต้คลิปนั่นแหละเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับอย่างเช่นวิธีการเพิ่ม damage ทำยังไงนะครับ วิธีการเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก็กินสเต็กเมื่อกี้แหละที่ผมทำอ่ะแต่ damage เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าผมนะครับอย่างที่เห็นผมต่อยบอสทีเดียว เลือดบอสมันหายไปเกือบครึ่งหลอดนะมันก็มันเกินครึ่งหลอดเลยแหละ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย damage มันก็จะไม่ขนาดนี้นะครับก็ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นไงครับทุกคน map นี้เนี่ยจะเป็น map แนวต่อสู้ที่สุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมครับ สนุกกว่าทาไคอีกนะเป็นไง สนุกกว่า Mighty Combat ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวจากเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่วันหลัง สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ยนี่มันกระทาเมกุมินที่เอาไว้ระเบิดนี่หว่า
エクスプロージョン。